เนี่ย
ตื่นเต้นแสดงว่าต้องมีอะไรสารภาพก่อนไหม
ไม่เจอพี่นานไง
อ๋อ
อ๋อ
5 4 3เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะโซบาน่าค่ะ
ตกใจ
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานซิวาน่าซึ่งเขา
เอาวันนี้มาร่วมงาน
X กับ EVEANDBOY นะคะ ก็คือเขามีคอลเลกชันใหม่ๆ น่ารักเพียบๆเลยนะเพียบๆเลย <laughs> เพียบเลยค่ะ แล้วก็มีวางจำหน่ายที่ EVEANDBOY ทุกสาขาด้วย ยังไงก็ฝาก อุดหนุน แล้วก็ฝากติดตามสำหรับใครที่เป็นแฟนเครื่องสำอางเนี่ยจริงๆมีสีใหม่มีคอลเลกชันใหม่ที่น่ารักมาก แล้วก็เข้ากับผิวคนไทยอย่างมากเลยค่ะ
บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างเห็นที่บอกตื่นเต้นกลัวแบบว่า
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ค่อยได้มายูเนียนมอลล์ด้วย <laughs> แล้วเราก็แบบเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเชียร์เราไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้มันเป็นเหมือนกันแบบว่าเอ้ยช้อปปิ้งเป็นผู้โชคดีเราได้มาดูมินิคอนเสิร์ตเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตื่นเต้นว่าเออจะมีใครคิดถึงเราอยากฟังเสียงเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง
ก็ได้โชว์ไปเลยสองเพลง
ใช่แล้วเขาก็วีนกันอยู่ว่าไหนบอกมินิคอนเสิร์ตได้ร้องสองเพลง
เออรู้สึกไงบ้างพอเราร้องไปคนก็สามารถร้องตามเราได้
ดีใจคือจริงๆมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบเราภูมิใจในฐานะศิลปินอะเนาะถ้ามีคนที่แบบมารอฟังเราร้องเพลงอะไรเงี้ยนอกจากผลงานด้านการแสดงแล้วอะไรเงี้ย
อืมการเคล็ดลับการแต่งหน้าของเรามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ที่จริงบางเน้นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะเน้นแบบปัดแก้มทาปากอุ๊ย
อุ๊ยปาแกตกใจสิ
ธรรมชาติปะคะ
ปาดูตกใจ
หมายถึงวันธรรมดาไงแต่วันนี้ก็คือเขาบอกให้มาออกงานแบบอยู่บนสวงสวรรค์เราก็ต้องจัดเต็มนิด
เอาหวานขโมยสาย
ก็เป็นนางฟ้า
นึง
ก็เป็นชุด
นางสวรรค์
ใช
นางฟ้า
จ่ริงๆเวลาออกข้างนอกเราเน้นส่วนไหนมากที่สุดที่
ก็เลยแต่ง
ต้องแบบว่าต้องมี
มันต้องขาดไม่ได้
ทาปากแล้วเราจะดูสดใสขึ้นมาทันทีค่ะ
เออ
อืม
มีเทคนิคไหมคะมีเทคนิค
เทคนิคทาเข้าไปค่ะหลายๆสี
เราชอบแบบผสมผสมใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็นคนชอบผสมไปเยอะๆเยอะๆมีไว้แล้วมันอุ่นใจรู้สึกปากซีดแล้วเราหยิบขึ้นมา นิดนึง
เอออย่างผู้หญิงบางคนบอกเขาต้องเน้นคิ้วหรือเน้นอะไรเรา
เน้นปากของหนูเพราะว่าคิ้วหนูโอเคหนูโอเค
จบอยู่แล้ว
ใช่
อืมอืม
เน้นปากดีกว่าเพราะไม่งั้นหน้าซีดมาก
อืม
เรื่องผิวเรื่องอะไรต้องเน้นด้วย
<laughs> ก็คืออย่างที่บางบอกถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะแบบแต่งน้อยๆไปเลยแล้วทาปากปัดแก้มอะไรอย่างงี้สดใสพอ
อืม แล้วอย่างเวลาต้องออกเดทกับโอบอย่างเงี้ยเราต้องเน้นส่วนไหน
เออ
ออกเดท
เออมันต้องโทนไหน
ถ้าออกเดทเราก็ต้องสวยขึ้นมาอีก step หนึ่งเราต้องมีการแบบเน้นที่ดวงตาเพราะเราจะได้สบตาเขาปิงปิง
เออ
เขาชอบสีอะไร
ปิง
หรือว่าเขาชอบเรา
เออ
เขาไม่ได้ชอบเขาสามนาเขาชอบเรา
เออ
โอ้
เลิศเกินมองบนเลย
อันนี้บอกอันนี้บอกหรืออวดคะ
มอง ชัดชัดเลย
จึงมา
เออถ้าอกเขาชอบแบบเวลาแต่งหน้าเขามีคอมเมนต์อะไรเราบ้างไหม
จึง ที่จริงเขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรเยอะเขาก็จะแต่งยังไงก็ได้ใช่ไม่แต่งก็ได้
เออ
เขาก็บอกว่าสวยอยู่ดี
ก็สวยดี
จริงๆเขาเคยเจอเราหน้าสดบ่อยไหม
อุ้ยทุกวันเวลาจริงๆอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่หน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเท่าไหร่
แสดงว่าเราก็กล้าเผยผิวกับเขาอยู่แล้ว
โอ้โห คำถาม
กล้าเผยผิว
คำถามสะเทือนใจ
ก็คือตัดเป็นมีมได้เลยว่าเลดี้ปรางมันอกมันใจมาก
เออ เออ
จริงๆเรามีความกังวลไหมด้วยความที่เราต้องไปไหนกับแฟนเราเราต้องหน้าสดไหมหรือว่าจะต้องมีคิ้วต้องเติม
คือบางว่าเขาเห็นปางในร่างหน้าสดเยอะมากๆจนเราไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่ค่ะใช่
อืม แต่อย่างหลายคนมาถามว่าหน้าสดอย่างปางต้องทำยังไงบ้างถึงรอดเพราะบางคนคือสดแล้วไม่รอด
นอนเยอะๆวันที่หนูนอนน้อยหนูก็ไม่รอดเหมือนกันเป็นแพนด้าเหมือนกันค่ะ
เออ
ไหนๆแล้วผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าเนาะเวลาออกข้างนอก
ใช่จริงๆแล้วสุดท้ายดูแลตัวเองนิดๆหน่อยๆเอาที่แบบว่าเราแบบสะดวกสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบปัดแก้มนิดนึงทาปากนิดนึงน่ารักแหละ
อ่ะวาเลนไทน์เป็นไงบ้าง
วาเลนไทน์มีเวลาแป๊บเดียวใช่เพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็มาเจอกันตอนกลางคืนใช่
อืม
ทานข้าวง่ายๆเฉยๆเขาให้ของขวัญเป็นเอารูปฟิล์มที่เขาถ่ายเองเอาไปทำเป็นแบบเป็นปริ้นออกมาเป็น
ปีนี้คุณ
canvas
กุหลาบพิเศษไหมคะกุหลาบอะไรพิเศษไหม
ปีนี้ไม่มีดอกกุหลาบค่ะ
เพราะปีที่แล้วต่อไปแล้ว
ใช่
ตอบไปแล้วเลโก้ไปแล้วเนาะ
หมดมุกแล้วไม่มีอะไรจะต่อแล้วนะคะ
ปารู้สึกยังไงกับการที่เขาทำ handmade ในทุกๆปี
คือใช่ส่วนใหญ่ของขวัญที่ปังได้รับจากโอบจะเป็นอะไรที่แบบมีชิ้นเดียวเขาอยากให้อะไรแบบนั้นมากกว่าอะไรอย่างงี้
รู้สึกเขาเป็นคนแบบ
เตียเขินสิ
รู้สึกว่าเขาเป็นคนครีเอทีฟนะเวลาแบบได้รับอะไรมาบ่อยๆ
ใช่เขาก็พยายามแบบหาอะไรที่มันจะแบบ รู้สึกว่ามันมาจากความตั้งใจของเขาจริงๆอะไรแบบนี้มากกว่า
แล้วมันคาดเดาได้ไหมมันคาดเดาได้ไหมว่าจะเป็นอะไร
คาดเดาได้นิดหน่อยเพราะเขาถามหนูว่าตั้งแต่ถ่ายรูปฟิล์มมาชอบรูปไหนมากที่สุด
แล้วตอบได้ไหม
แล้วหนูก็ตอบไปอะไรอย่างงี้
เออก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นสิ่งนี้แหละเนาะ
ว่า
แต่พอมาก็เลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆมันมีรูปที่เรา
ก็ถือเป็นวัน
โอเคไหมหรือว่าบางรูปมันก็น่าจะเปลี่ยนนะหรือว่ายังไง
<laughs> ไม่ก็เลยเลือกรูปที่หน้าสดไป
อื
เพราะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยน่ารักดีเพราะว่าทุกทีที่เขาถ่ายเรามันจะเป็นแบบฟังก์ชันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออรูปนี้ก็น่าประทับใจดีตรงที่แบบมันไม่ได้แต่งหน้า
ม
1 ปีแล้วในสถานะใหม่ตอนนั้นยังจีบกันอยู่เนาะปีนี้มันสถานะใหม่มันแบบว่าคริ้วกราวขึ้นมายังไงกว่าเดิมบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในฐานะแฟนอ่ะ
ที่จริงก็
เออ
ใช่
วาเลนไทน์แรกด้วยไหมที่เรียกว่าแฟน
เออ
วาเลนไทน์แรกที่เรียกว่าแฟนค่ะ
เอ อพาดหัวให้หนึ่ง
ชอบไหม ชอบไหม ได้เรียกเต็มปากเต็มคำแล้วมันชอบไหม
เออมันฟินยังไงมันฟินยังไงสำหรับเรา
มันก็ดีใจเพราะว่าก็มีแต่คนลุ้นว่าเอิร์ธเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือมันก็เป็นการคุยกันสองคนมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยากจะแบบทำให้มันแบบโอ้โหอลังการหรือต้องมีวันสำคัญวัน anniversary อะไรขนาดนั้นเพราะจริงๆก็มีโอกาสได้เจอได้ใช้เวลาด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว
อืม
จริงๆพอเรียกแฟนมันยังเขินอยู่ไหม
คือไม่ค่อยเรียกว่าแฟนเท่าไหร่จริงไม่ได้บอกว่าโอ๊ยนี่แฟนนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองซ้อมเรียกสิคะ
คุณแฟนดูอยู่ปะคะ
เออ
เข้าบ้าน
ชอบที่เติร์นบ้าจี้
จริงพอแล้วไหม
ไม่เพราะว่านอกจากวาเลนไทน์1 ปีที่เป็นแฟนแต่ว่าไอคลิปไวรัลที่เราร้องเพลงคู่กันด้วยเพลงรักอ่ะ
อ๋อใช่ก็เลยอันนั้นก็แบบไม่ได้ตั้งใจแต่กลายเป็นว่าก็ใกล้วันวาเลนไทน์พอดีคนก็เลยคิดว่าเออตั้งใจเอาอันนี้มาแบบเป็นวันวาเลนไทน์แต่พอดีมีงานพอดีค่ะร้องเพลงวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นเพลงที่ปังเลือกพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม อืมอันนี้คือมันร้องมาจากไหนร้องมาจากใจหรือว่า
inner
ก็ลองคือปังอะชอบเพลงนี้อยู่แล้วก็เลยชวนเขาร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นยังไง feel moment inner
มันกังวลไหมหรือว่ามันรู้สึกว่าแค่มองหน้าเขาแล้วก็ร้องได้เลย
มันกังวลมันร้องยากค่ะ
ใช่ ใช่ตอนซ้อมแล้วมันยากมา
<laughs> มันกังวลมันร้องยากแต่ว่า
ใช่มันเป็นไง
เขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็ให้กำลังใจอยู่บอกว่าทำได้ทำได้อะไรอย่างงี้
รู้สึกไงมันพอดีเป็น moment ตรงกับวาเลนไทน์เลยทุกคนก็อินไปกับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะจริงๆการร้องเพลงเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วแล้วเขาก็กำลังเหมือนแบบมีความฝันใกล้ๆกันเนาะพอได้มาทำชิ้นงานอะไรอย่างงี้ด้วยกันมันเลยรู้สึกแบบสนุกดีแล้วก็เป็นเหมือนแบบ เป็นคือวาเลนไทน์สำหรับคนอื่นอาจจะแบบไปกินข้าวไปเดทไปอะไรกันของเราไปนั่งร้องเพลงกันมันก็น่ารักดี
อะไรคนบอกว่าคู่เราหวานไม่แคร์คนโสดเลยค่ะ
<laughs>
แคร์บ้างไหม
ไม่แคร์อยู่แล้ว อยากแสดงความรักให้คนโสดได้เห็นว่าความรักดีๆยังมีอยู่บนโลกใบนี้
นี
เอ
ค่ะ
อเป็น
่
อ่ะจริง
ตัวอย่าง
ใช
จริ่ง1 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับโอบ
อันนี้เหมือนคำถามแบบกำลังจะอะไรเลยเนาะเหมือนหนู
อ้าวก็เผื่อ
หรือว่าจะอะไรกัน
อ่ะหรือเราจะตอบเผื่อเลย
เผื่อไปเลยไหมล่ะเราจะตอบเผื่อเลย
ตอบเผื่อเลย
มีสิทธิ์ตอบเพื่อมีสิทธิ์ตอบ
ถ้าหนูจะรู้แนวทาง
ว่าเออ
เพื่อ
งั้นหนูจะตอบเผื่อเลย
เอาว่า
เธอมีสิทธิ์ช็อตพวกฉัน
สิ้นปีนี้ค่ะพี่พี่ค่ะอะไรเงี้ย
เออ <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง1 ปีที่ผ่านมาดีค่ะก็เสมอต้นเสมอปลายเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่
มันต่างกันมาจากการเป็นแฟนจากเมื่อก่อนเขาจีบเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นแฟน
เออ
ที่จริงไม่ต่างเลยค่ะเหมือนเดิมก็คือยังแบบยังตั้งใจทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแล้วก็พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
เออแล้วชอบแบบที่เหมือนเดิมหรือว่าต้องแบบว่าทวีความแบบว่า
จีบไปเรื่อยๆ
คลั่งรักไปเรื่อยๆอุ้ย
ทุกวันนี้ก็ยังจีบกันอยู่เลย
เขาจีบไปอยู่เหรอคะ
<laughs> จีบหนูก็จีบเขาบ้างบางที
หนูจีบเขายังไงอยากรู้เพราะว่าปกติเราจะ
เขาจีบเออเขาจีบเรา
เขาจะจีบเรา
ไม่น่าเปิดทางให้เลยเนาะ
อ่ะลองสมมตินะ
ไหนลองดู
อ่ะแต่เราจีบหนูจีบเขายังไงหนูจีบเขายังไง
สมมติพี่ผมยาวคนนั้นเป็นโอบ
โอ้โห
สรุปพี่ผมยาวคนนั้นเป็นโอบสมมติ
โอ้โหโอ้ไม่มิดเลยเนี่ย
เออ
โอ้ผมเนี่ย
โอ้ไม่มิดเลยเนี่ย
ลองดูลองดู
เวลาจีบเขาจีบไงเพราะเราไม่ค่อยเห็น moment ที่ปางเราไป
เออยังไง เวลาปางจีบผู้ชายยังไงคะ
เวลาหนูจีบผู้ชายหนูก็จะบอกว่าคิดถึงฉันไหม
อุ้ย
แล้วเขาตอบว่า
คิดถึงสิ
เออ
เออ
และหน้าเขาเป็นยังไงสีหน้าเขา
แล้วหนูก็จะไม่พอใจหนูก็จะบอกว่าคิดถึงสิคือมากแค่ไหน
เออ
คือต้องมีการแอลทุกวันอย่างนี้เหรอ
จีบ หนูแอลเขาทุกวันอะ
มันถึงกับต้องเปิดแบบหาดูใน Google เลยไหมพี่ปางว่าคำคมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ต้องมีคำคมมุกเสี่ยวอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้แบบอยากให้เขาบอกคิดถึงบอกรักทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออมุกเสี่ยวอะไรเงี้ย
เขาบอกทุกวันไหมโอบบอกทุกวัน
เลิศ
ทุกวันสิเพราะหนูถามทุกวันไง
อ๋อ อ๋อหนูต้องการคำตอบอ๋อคล้ายๆคนอื่นเขาสวัสดีตอนเช้าเรา
เออ
แบบรักฉันไหมคิดถึงฉันไหมเขาก็เลย
แล้วฉันไหม
เออ
ต้องบอกหนูทุกวันไง
เออ ก็เรียกว่ายังรู้สึกแบบเขินกันอยู่ตลอดเวลาเวลา
ใช่ก็เลยแบบได้มี moment อะไรอย่างงี้ตลอด
เขาตอบเธอว่าคิดถึงหนูนะอะไรอย่างเงี้ยเรียกหนูเรีย
เรียกหมดมีหลายอย่างใช่แล้วแต่วันไหนอยากเป็นอะไร
กเตง หรอ <laughs> เป็นอะไรบ่อยสุดตอนนี้
หนู
อุ้ย
คิดถึงหนูไหมซึ่งเราอายุเยอะกว่าเขา3 ปี
ซึ่งก็ไม่แคร์
<laughs> ใช่
ไม่แคร์
เรื่องอะไรที่คบกันมาปีหนึ่งแล้วเซอร์ไพรส์มากว่าเอ้ยโอบไม่น่าจะมีมุมนี้แต่ว่าเฮ้ยเราได้เจอ
ที่จริงปางรู้สึกว่าเขาจริงจังแล้วก็โตมากกว่าอายุเขาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราอายุเยอะกว่าเขาใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออเขาจะเด็กกว่าเราหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่าในวุฒิภาวะหรือว่าการทำงานร่วมกันหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยใช่
เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เลย
เอาเลยเหรอ
อุ๊ยนี่ยิ่งกว่าชี้นำอีก
ได้เลยนะได้เลย
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงไปว่าฝั่งนี้เขาตรงนี้หนักเลยนะฝั่งเนี้ย
ไหม
ไอ้จริงอย่างเขาจริงจังอ่ะเขาเคยแบบ
เขาจริงจังเขาจริงจังค่ะ
เขาพูดถึงแบบว่าวางอนาคตแผนอะไรอย่างเงี้ยไหม
เขาไม่ได้วางไม่ได้พูดถึงว่าอนาคตกับเราจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาวางอนาคตตัวเองหมายถึงว่ากับครอบครัวเขาเขาอยากซื้อบ้านเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
ซึ่งอนาคตเขาก็มีเราอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ก็ต้องไปถามเขาดู
อ่ะจริงๆเขาบอกว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่เขาวางไว้
ไม่มีคุยเรื่องแต่งงานค่ะ
แต่เขาเคยบอกเราไหมแล้วว่าอนาคตเขาอยากแต่งงานเมื่อไหร่
เอออนาคตก็ต้องมีวางแผนที่30นู่นนี่นั่น31
ไม่มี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 มีแต่ตอนนี้เขาตั้งใจซื้อบ้านให้ครอบครัวเขา
อืม
แล้วก็มองว่าเป็นบ้านหลังนี้ก็จะเป็นเรือนหอเราได้ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวดูไซส์ก่อนว่าได้ไหม <laughs> ครอบครัวเขาก็หลายคนอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมอ่ะขอถามอีกเรื่องนึงเนาะกับเรื่องที่หลายคนบอกว่าที่บอกว่าเออ MV ใหม่ของโต้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันช่างมาเหมาะเจาะเหมือนเราเหมือนเรื่องเราเลย
อ่าก็ที่จริงหนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงถ้าถามว่า คิดว่าเขาพูดถึงหนูไหมหรืออะไรอย่างงี้ปะคะ
ใช่ใช่
จริงๆอ่ะมันก็แอบคิดว่าการเป็นศิลปินเขาก็สามารถที่จะเขียนเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหรือว่าเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาได้ยินมาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เคยเกิดขึ้นแล้วอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกในปัจจุบันเขาก็ได้จริงๆมันก็ตอบยากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออแต่ว่าหนูก็เห็นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็เลยรู้สึกว่าให้คนเราแบบไปโฟกัสที่ชิ้นงานของเขาดีกว่าว่าเขาก็ตั้งใจทำออกมาเนาะคือหนูเป็นศิลปินหนูก็รู้แหละว่ากว่าเพลงเพลงหนึ่งมันจะออกมามันไม่ง่ายมันต้องถูกผ่านกระบวนการอะไรหลายอย่างแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเลือกที่จะใช้ก้อนความรู้สึกเนี้ยเขียนขึ้นมาเป็นเพลงขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าว่าเขาอยากจะบอกความรู้สึกก้อนนี้แหละซึ่ง <coughs> ปังก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรมันไม่มีใครเสียหายจากเพลงนี้ที่เขาเขียนมาเลย
แสดงว่าปางมีโอกาสได้ดูแล้ว
หนูมีโอกาสได้ดูใช่ค่ะจริงๆหนูก็ติดตามผลงานเขาทุกชิ้นอยู่แล้ว
แต่ว่า ในแต่ละฉากบางฉากมันก็เป็นสิ่งที่
คิดได้
แบบรีมาย
เราคุ้นเคยกับสิ่งที่มัน ประสบการณ์ของเขาและของเราเออตรงนี้ฟังรู้สึก
ใช่ปังก็ที่จริงปังดูแล้วปังรู้สึกยินดีมากกว่าหมายถึงว่าถ้ามันมาจาก story ของปรางจริงๆนะอันนี้ปรางก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าต้องไปถามเขาอีกทีแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันมาจากเรื่องราว ก้อนความรู้สึกที่เขาเคยรู้สึกกับปรางจริงๆอะปรางก็รู้สึกยินดีที่เขาอยากหยิบความรู้สึกดีๆตรงนั้นน่ะกลับขึ้นมาเขียนเข้าใจไหมคะคืออย่างที่บอกอะค่ะความรู้สึกมันอาจจะแบบจบไปแล้วเขาก็แค่อยากหยิบก้อนความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาเหมือนตอนที่หนูเขียนเพลงนิทานความรักเหมือนกันหนูก็พูดเสมอว่าความรู้สึกนี้ของหนูเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จแต่หนูแค่อยากหยิบความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาถ่ายทอดเป็นเพลงเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งก็แค่นั้นเอง
ก้อน แล้วปางรู้สึกไงบ้างคนโยง
แต่เพราะว่า
มาว่าเขาเกิด moment ที่พี่ขอโทษจริงๆระลึกถึงความรักเก่าเหมือนน่าจะหวนไอ้เงี้ยตรงนี้เรามองยังไง
คือหนูอะแบบอย่างที่บอกหนูไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะแต่ว่าไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าในสิ่งที่เขาตั้งใจทำมากกว่าเขาตั้งใจให้มันออกมาสวยงามนะในความคิดหนูอะแล้วก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดดราม่าขึ้นหรอกเพียงแต่ว่าอะไรหลายอย่างมันพอมันไม่ชัดเจนก็คนก็จะคาดเดาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้เห็นกระแสคนโยงไหมว่า
เห็นค่ะ
ว่าแบบว่าก็หวนคิดถึงรักเก่าอะไรขนาดเนี้ย
ซึ่งจริงๆก็นั่นแหละค่ะเขาอาจจะอยากถ่ายทอดความรู้สึกของคนที่เราบางทีเราก็อาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆในชีวิตก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจมาเพื่อบอกปางหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้แต่อาจจะแค่แบบรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยน่าจะแบบไป
อืม
touching ใครหลายๆคนที่เป็นแฟนเพลงเขาก็ได้นะกับความรู้สึกที่เราแบบคิดถึงเรื่องราวดีๆในอดีตหรืออะไรแบบนี้
อืม อาจจะไม่ใช่เราก็ได้
ใช่จริงๆอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ก็คือแบบอย่างที่บอกค่ะเราว่าไปโฟกัสในสิ่งที่เขาตั้งใจดีกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการร้องการแต่งเมโลดี้อะไรขึ้นมาซึ่งมันไพเราะนะคะ
อ่า
ปางรู้สึกไงครับที่ว่าเขียนเพลงนี้มาเพื่อให้ปาง เพราะในบางข่าวมันจะเขียนไง
รู้สึกยังไงหรอ อย่างที่หนูบอกหนูก็คงตอบอย่างอื่นไม่ได้นอกจากถ้าเขาเขียนถึงหนูจริงๆหนูรู้สึกยินดีนะคะที่เขายังมีความรู้สึก อยากหยิบความรู้สึกที่เกี่ยวกับเราขึ้นมาเขียนใช่ซึ่งเขาเขียนออกมาดีเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้เขียนเพื่อให้มันเกิดกระแสดราม่าอะไรสำหรับปางนะปางว่ามันเขาก็เขียนถึงมุมมองความรักในส่วนของเขาที่มันก็ยังสวยงาม
ตอนนั้น อืม อืมอืม
ส่วนของปางงานเพลงอะไร
อ่ะแล้วงานเพลงของเราล่ะครับปราง
เออจะไปยังไงต่อลูก
ก็ตอนนี้ยังเป็นศิลปินอิสระอยู่ค่ะแต่ว่า ก็กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยว่าสุดท้ายเราจะไปลงเอยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตาม
จะอิสระนานแค่ไหน
หรือจริงๆเราอยากจะไปอยู่ค่ายเดียวกับเขา
<laughs> เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้
เออเอา จริงอ่ะจริงๆมีเขามีจีบไหมพี่จีบมีจีบไหมคะ
ใครคะโอบนิธิหรืออะไรคะ
พี่จิ๊บจีบ
พี่
อ๋
ค่ะไม่ใช่
จี๊บพี่จี๊บ
อนึกว่าจะถามถ้าโอบนิธิจีบทุก
เขาจีบอยู่แล้วคนนั้นนะ
โอ้โหปวด
วัน
โอ้ยปวดตลอดนะเราอะ
จี๊บ love พีท ได้
เอาผู้ใหญ่ค่าย
มีพูดคุยหลายที่เลยค่ะ
จริงๆเราอยากทำซิงเกิลคู่กันไหมเพราะด้วยความที่พอร้องเพลงด้วยกันแล้วคน
มันอินมันได
ชื่นชมใน moment
โอ้โหอยากทำอยู่แล้ว
้
ถ้ามีโอกาสปางดีใจเสมอที่ปางจะได้ร่วมงานกับเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่าง The Mask ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆอะไรเงี้ยอย่างแบบมีงานคู่ก็ดีใจ ถ้าวันหนึ่งได้แบบมีโอกาสได้มีซิงเกิลคู่กันจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามสมมติถ้าต้องมีซิงเกิลคู่กันมันจะเอา moment ไหนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงของเราแต่ละคนก็เอาประสบการณ์ของตัวเองมาแต่ง
ใช
ถ้าตอนนี้มันหวาน่มากอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนูชอบถามเขาว่าคิดถึงฉันไหมทุกวัน
เวอร์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
มันจะเขินไหมถ้าจะต้องร้องกันแบบเป็นเพลงของเรา
มันจะเขินอยู่เหมือนกันใช่ค่ะ
คิดถึงหนูไหมชอบหนูเปล่า
คิดถึงหนูไหมชอบหนูไหมรักหนู
แป๊บนึง
แต่ง
ไหม
จากเพลงช้ากลายเป็นเพลงนี้นี่นะคิดถึงหนูไหม
เนื้อแล้วแต่งเนื้อ
เออ
<laughs>
แต่ว่างานเพลงก็คือยังไปต่อหลายคนตกใจ
ยังไปต่อแน่นอนค่ะไม่คือเป็นการหมดสัญญาจากค่ายเก่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราเรียนรู้ในวงการเพลงเนาะเหมือนปางเพิ่งเข้ามาแล้วก็ แล้วปางก็เลยรู้สึกว่าปางอยากแบบเปิดโลกกว้างกว่านี้อยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยก็เราพอออกมาเป็นศิลปินอิสระตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องโฟกัสหมายถึงว่าโอ้โห ยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าถามว่าพูดคุยกับค่ายอื่นอยู่ไหมก็มีพูดคุยด้วย
มันจะภายในปีนี้ไหมคะจะเวลา
ภายในปีนี้ค่ะภายในปี
แต่เมื่อกี้ปางยังกังวลในความเป็นนักร้องอยู่
ใช่
มันยังไงมันลด
คือ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ อย่างตอนนี้ก็คือพอเราไม่มีค่ายเพลงเราเป็นศิลปินอิสระปางก็มากับผู้จัดการแค่คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ
มันทำให้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มีใครช่วยดูแลเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ปกติก็จะมีทีมที่เขาคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้มันต้องพัฒนา skill การเป็นนักร้องเรายังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรียนร้องเพลงอยู่ยังเรียนร้องเพลงอยู่ด้วยค่ะเรียนร้องเพลงเรียน performance แล้วก็บวกกับคุยกับทีมทำเพลงไปด้วยหมายถึงว่าทำไปก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าค่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าซิงเกิลคู่อาจจะได้ยินเร็วๆนี้
ก็ถ้ามีค่ายไหนสนใจ อ๋อเขามีค่ายแล้วเนาะเขามีค่ายแล้ว
แต่เรา
แต่เขามีเรานะ
อ่ะ <laughs> เขามีค่ายแล้วเขาก็มีเราด้วย
เออโอเค
โอเคค่ะ
ทุกคนจบค่ะเลิกค่ะ
ชนะตั้งแต่ต้นชนะตั้งแต่ต้นยันจบ
ชนะแล้ว
สมแล้วค่ะอยู่ในงานส่งสวรรค์
เรามาชนะแล้วค่ะ
โอ้โห
เธอรู้เหรอว่าเนี่ย